ค่ะ
ถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ทุกคนเชิญค่ะทุกคนเลยนะทุกคนเลยค่ะ
มอบของที่ระลึกด้วยถ่ายรูปรวมกันด้วยครับ
ทุกคนเลยค่ะเออหากล้องให้น้องให้น้องถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
บรรยากาศดีสายด้วย
จุกจุกเขาเรียกว่าของ
สวยขึ้น
ของที่ระลึกแบบจุกจุก
เอาอาจารย์ก่อน
หันหันหน้าทางนี้เลยค่ะหันหน้าทางนี้เลยค่ะ ค่ะ อ่ะอ่ะหันด้านนู้นด้านนู้น
สามคน อันนี้อาจารย์ประพิษ
อ่ะอาจารย์มาพิษเชิญเชิญเชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้ของอาจารย์แม่
แล้วพระนคร
อันนี้อาจารย์แม่ก่อน
ไม่เธอเธอไปยืนฝั่งนู้นไงเธอไปยืนฝั่งนู้นคนละฝั่งอาจารย์มาพิษเชิญด้านนี้ค่ะ
อันนี้อาจารย์แม่ก่อนอันนี้ก็อาจารย์แม่เหมือนกัน
อ่าโอเค แบบนี้ อ่าโอเค
โอเค
พร้อมอ่ะพร้อมมาเออนั่นแหละ
อ่านั่ง
ยิ้
เดี๋ยวเหมือนกันเดี๋ยวทีละ
ม ยิ
หลายๆลูก
้ม ยิ้ม ชีส
อ่ะแกมอบอีก ถ่ายอีกสามสามรอบ
บอกแต่เด็กหน่อยนักเรียนเนี่ยเงียบแต่เจ้าของบ่เคยเงียบ
หนึ่งสอง
Mini heart หน่อย
ใช่ ก็บอกคุณครู่คุณครู
หนึ งสองสามเย
เย้
้
Happy mini heart หน่อย
C ค่ะ C ค่ะ เอาตัว C ตัว C ทำเป็น
ซียังไงอ่ะ
แก้มไง
กูเคยทำแต่ mini heart ทำไงอ่ะ
เสียง
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหม
แก้ม
มือกูสั้นนะหมอ
เห็นอาจารย์มากุ้งบังมากุ้ง
บอบอบอ
เอ๊ บางอาจารย์แบบพี่
อาจารย์ประพิษยิ้มหน่อยนะคะ
โอเคค่ะ
อาจารย์
ขอบคุณค่ะ
เป็นคนสร้างคอนเทนต์